สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการส่งความสุขออนทัวร์ครับและวันนี้มาที่จังหวัดสมุทรปราการครับ ต้องบอกว่า อยากจะพาคุณผู้ชมนะครับ ไปชิมอาหารอร่อยๆบรรยากาศดีๆนะครับ แล้วก็ดนตรีเพราะๆนะครับเขาบอกว่าอยู่เส้นสมุทรปราการตรงบางปูนี่เองครับ ตามผมมาดีกว่าครับเชิญเลยครับ คุณผู้ชมครับถึงแล้วครับ สมุทรปราการยูไนเต็ดเรสตอรองนะครับ ต้องบอกว่านี่บรรยากาศหน้าร้านนะครับ มีทั้งอาหารไทยจีนอีสานและอาหารป่าคุณผู้ชมครับ อยากจะชมข้างในแล้วใช่ไหมครับว่าบรรยากาศในร้านจะเป็นยังไง ตามปองขวัญมาดีกว่าครับ
คุณผู้ชมครับ นอกจากที่นี่นะครับจะมีร้านอาหารรสชาติดีดนตรีไพเราะแล้วนะครับ ก็ยังมีสนามฟุตบอลนะครับไว้ให้เยาวชนและผู้ที่สนใจได้ออกกำลังกายกันอีกด้วยนะครับ ซึ่งราคานะครับถือว่าเป็นกันเองมากๆเลยนะครับ และเท่านั้นยังไม่พอนะครับที่นี่ยังเป็นโรงเรียนฝึกสอนทักษะการเล่นฟุตบอลโดยผู้ฝึกสอนมืออาชีพ และรับรองได้เลยนะครับว่าจบคอร์สการเรียนทักษะจากที่นี่ไปลูกหลานของท่านนะครับจะได้เป็นนักกีฬาอย่างที่ใฝ่ฝันได้อย่างแน่นอน ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะครับ เราไปคุยกับผู้ฝึกสอนกันดีกว่าครับ
คุณผู้ชมครับต้องบอกว่าบรรยากาศร้านนี้ไม่ใช่มีร้านอย่างเดียวนะครับ มีสนามกีฬาสวยๆ และที่สำคัญอะคาเดมี่สมุทรปราการยูไนเต็ดครับ ต้องบอกว่านี่คือภาพบรรยากาศที่ทุกคนแบบเด็กเล็ก ๆ ตัวนี้น้อยๆ มาฝึกกันแล้วได้อะไรบ้างนะครับ ผมว่าผู้ชายคนนี้หรืออาจารย์คนนี้เนี่ยให้คำตอบได้ทุกอย่างครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับสวัสดี
ชื่ออะไรครับ
อาจารย์สายันสุขยิ่งครับผม
ครับผมทำหน้าที่อะไรเอ่ย
เป็นเป็นหัวหน้าดูแล academy ของสมุทรปราการยูไนเต็ดครับผม
ครับผมแล้วเด็กๆนี้เอ่อมาจากไหนกันครับ
มาบริเวณแถวแถวรอบ ที่สนามเนี่ยครับจะเป็นบางปูจะเป็นแถวแพร่กษาแถวโรงเรียนต่างๆที่ให้ความสนใจนะครับ
ได้ครับ อย่างนี้เออเรื่องค่าใช้จ่ายคิดยังไงเอ่ย
เราคิดครั้งแรกที่สมัครเนี่ยหนึ่งพันบาทเรามีชุดให้
ครับผม
ซ้อมทุกวัน
หนึ่งพันบาทซ้อมทุกวัน
ครับ ซ้อมทุกวัน
ตั้งแต่กี่โมงครับ
ห้าโมงถึงหนึ่งทุ่มครับผมโอ้โห
และตอนนี้เด็กที่อยู่ใน Academy ของทางอาจารย์เนี่ยกี่คนครับ
หกสิบถึงเจ็ดสิบคนครับ
แล้วตอน
มีบางมีบางคนที่เขาจะมาศุกร์เสาร์อาทิตย์
ครับ
เพราะวันธรรมดาเขาจะซ้อมอยู่ที่โรงเรียนเขาเขาเป็นตัวแทนของโรงเรียน
อ๋อ ครับผม
แล้วผมมองดูแล้วผู้ปกครองที่ให้ความสนใจคือหนึ่งสถานที่สองความเอาใจใส่ของประธานสโมสร
ครับผม
เจ้าของร้านอาหารด้วย
ใช่ครับ
นะครับและอย่างหนึ่งผู้ปกครองสามารถมานั่งพักผ่อนมานั่งคุยกันปรึกษาหารือกันได้
ได้ครับ
สามก็คือจุดมุ่งหมายของท่านประธานคือให้อะคาเดมี่เนี่ย เติบโตขึ้นและเด็กๆที่มาฝึกกับเราเนี่ยได้เป็นตัวแทนของสโมสรของเรา
โอ้โหก็คือหมายความว่าเด็กวันนี้คือที่เราฝึกฝนไว้เนี่ยในอนาคตมีสิทธิ์ที่จะร่วม
ในภายภาคหน้า
สโมสรสมุทรปราการยูไนเต็ด
ของเราด้วยใช่ครับผมใช่ใช่
โอ้โห อาจารย์ครับมีวิแววไหมเด็กในกลุ่มนี้
มีฮะมีหลายคนเลย
โอ้โหแสดงว่าอาจารย์ได้เล็งเห็นไปแล้ว
บางครั้งอยากจะให้ พวกคนที่สนใจนะมาดูเพราะเราจะมีอุ่นเครื่องทุกสัปดาห์
กับเด็กกลุ่มนี้
รุ่นนี้มันจะมีรุ่นสิบสี่ปีสิบหกปี
ครับผม
และสิบปีก็มีที่มีแววหลายคนเลยครับ
โอ้โหถือว่านี่สมุทรปราการยูไนเต็ดครับไม่ใช่เป็นแค่ร้านอาหารอย่างเดียวนะครับอาจารย์เขาฝากบอกว่าพี่น้องท่านใดสนใจอาจารย์ช่วยฝากนิดนึงครับท่านใดหรือว่าลูกหลานใครก็แล้วแต่นะครับเชิญฝากนิดนึงครับ
ครับท่านผู้ปกครองท่านใดที่มีความสนใจที่จะนำลูกหลานมาฝึกเพื่อที่จะพัฒนา ตนเองในด้าน การฟุตบอลเนี่ยนะฮะขอเรียนเชิญเลยนะครับอย่างน้อยก็ห่างไกลยาเสพติดลูกหลานของท่านได้ออกกำลังกาย แล้วมีสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ ยินดีเลยนะครับเรียนเชิญนะครับ
ครับผมก็วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์อีกสักครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือเด็กอีกหนึ่งกลุ่ม Academy ของเรานะครับว่าแต่ละคนนี่เล่นทุกคนนี่ทั้งกองกลางกองหน้านี่หลากหลายเลยครับ ลองถามน้องๆดีว่าแต่ละคน เป็นยังไงบ้างครับชื่อน้องอะไรครับ
พี่น้องจวบ
น้องอะไรนะครับ
น้องจวบ
น้องอะไรนะครับ
น้องจวบ
ดังๆสิเราเป็นผู้ชายชื่อน้องครับ
น้องจวบ
ดีมากชื่อน้องอะไรครับ
น้องมอสครับ
น้องมอสแล้วชื่อ
น้องมอสครับ
ชื่ออะไรครับ
น้องข้าวฟ่างครับ
น้องข้าวฟ่างครับทั้งสี่คนเราเล่นตำแหน่งอะไรครับ
เซนเตอร์ครับ
เซนเตอร์เรา
กองกลางครับ
กองกลางแล้วเราครับ
กองหลังครับ
กองหลังเราอะ
กองกลางครับ
ส่วนผมครับตัวสำรองครับ ท่านผู้ชมเขาต้องบอกว่าเด็กในสี่คนมันอยู่ใน academy ของเราเนี่ยบอกว่าเขาตั้งใจเล่นมากๆเลยนะครับเราไปถามความรู้สึกของเด็กดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างครับ น้องครับน้องมอส อ่าอยู่ที่นี่มานานแค่ไหนแล้วครับ
ประมาณสามเดือนสี่เดือนนะครับ
ครับผมแล้วคิดว่าความฝันสูงสุดของเราเนี่ย เป็นยังไงบ้างครับกับสโมสรสมุทรปราการ
ก็อยากเล่นในสมุทรปราการนะครับ
โอ้ในอนาคตโตขึ้นใช่ไหมครับ
ครับ
และตอนนี้ยังเชียร์สมุทรปราการอยู่ไหมครับในใจนี้
เชียร์ครับ
สู้ไหม
สู้ครับ
ชอบเบอร์อะไรของสมุทรปราการครับ
เบอร์สามครับ
ใครเอ่ยชื่อ
ไม่รู้ครับ
โอ้โหนี่ขนาดชอบท่านผู้ชมไม่เป็นไรครับ ก็นี่คือทุกคนที่พร้อมกำลังใจที่สู้กับเพื่อสมุทรปราการจริงๆครับขอบคุณมากครับ คุณผู้ชมครับนี่คือ academy สมุทรปราการยูไนเต็ดครับถ้าพร้อมกันแล้ว สมุทรปราการยูไนเต็ดเฮ้
แม่เด็กๆน่ารักกันทุกคนเลยนะครับ น่ายินดีนะครับที่ผู้ใหญ่ใจดีนะครับเห็นความสำคัญในอนาคตของเยาวชนทำให้เด็กเหล่านี้นะครับได้ห่างไกลจากยาเสพติด และยังใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วยนะครับ หิวกันหรือยังครับท่านผู้ชมอดใจรอกันอีกสักนิดหนึ่งนะครับเพราะอีกสักครู่นะครับอาหารอร่อยๆหน้าตาน่ากินน่ากินนะครับกำลังจะยกมาเสิร์ฟตรงหน้าท่านผู้ชมแล้วล่ะครับ แต่ช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อนนะครับ
치사잖아 너답지 못하잖아. 지금 적응이 안 돼. 어, 어, 어지러워 왜 누가 누.
สวัสดีครับท่านผู้ชมชาวส่งความสุขเคเบิลทีวีทุกท่านนะครับวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมนะครับมาพบกับวิธีการชำระค่าบริการอีกรูปแบบหนึ่งที่สะดวกและก็ง่ายมากเลยนะครับเพียงท่านผู้ชมนะครับมีบัตรส่งความสุขนะครับท่านผู้ชมก็สามารถชำระค่าบริการได้ที่เทสโก้โลตัสทุกสาขานะครับเอาเป็นว่าท่านผู้ชมเห็นเทสโก้โลตัสที่ไหนนะครับก็สามารถชำระค่าบริการส่งความสุขได้นะครับส่วนวิธีการจะเป็นยังไงนะครับตามเข้าไปเลยครับ วิธีการก็ง่ายมากเลยนะครับเพียงท่านผู้ชมนะครับยื่นบัตรส่งความสุขพร้อมแจ้งจำนวนเงินที่ต้องการชำระกับพนักงานนะครับจากนั้นรอรับใบรับฝากชำระจากพนักงานเทสโก้โลตัสนะครับเท่านี้นะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับการชำระค่าบริการส่งความสุขเคเบิลทีวีเทสโก้โลตัสครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะแต่หน้าเชิญใหม่ค่ะ
ท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่าการชำระค่าบริการผ่านบัตรส่งความสุขง่ายและก็สะดวกมากเลยนะครับอย่าลืมเก็บใบเสร็จรับเงินเพื่อเป็นหลักฐานการชำระค่าบริการส่งความสุขเคเบิลทีวีนะครับส่งความสุขเคเบิลทีวีระบบทีวีที่ดีที่สุดสวัสดีครับ
หากชำระค่าบริการเกินวันที่กำหนด จะมีค่าธรรมเนียมทวงถาม และค่าจัดเก็บค่าบริการเพิ่มเติม ท่านสมาชิกติดต่อขอรับบัตรได้ที่บริษัท หรือพนักงานเก็บเงินสอบถามได้ที่ ศูน สอง เจ็ดห้าเก้า สองห้าแปดแปด การชำระค่าบริการผ่าน เทสโก้ โลตัส ไม่เสียค่าธรรมเนียมใดๆเพิ่มเติมทั้งสิ้นนะคะ
สวัสดีครับวันนี้ผมมาประชาสัมพันธ์ในส่วนของโครงการปุ๊บปั๊บรับโชคกับส่งความสุขนะครับเช่นเดิมนะครับกติกาง่ายๆก็คือชำระค่าบริการผ่านบัตรส่งความสุขมานะครับวันนี้นะครับเพิ่มช่องทางนะครับนะครับจากเดิมชำระที่ไทยพาณิชย์นะครับแล้วก็ชำระที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสนะครับช่องทางที่สองช่องทางที่สามมาชำระที่ออฟฟิศสำนักงานของส่งความสุขช่องทางที่สี่นะครับเพิ่มมาในส่วนของ Tesco Lotus นะครับ คราวนี้ท่านสมาชิกก็จะสามารถมีช่องทางในการร่วมลุ้นกับโครงการปุ๊บปั๊บรับโชคกับส่งความสุขได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับก็เพิ่มความสะดวกให้กับท่านสมาชิกนะครับ นะครับในส่วนตรงนี้กติกาง่ายๆนะครับก็คือชำระตรงตามวันที่ทางบริษัทกำหนดไว้นะครับเช่นกำหนดไว้วันที่หนึ่งก็ชำระภายในวันที่หนึ่งนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่ชำระไม่เกินวันที่สิบห้านะครับหากเกินวันที่สิบห้าก็จะไม่มีสิทธิ์ร่วมลุ้นกับโครงการปุ๊บปั๊บรับโชคตรงนี้นะครับหากเกินวันที่สิบห้านะครับ ในกรณีที่ท่านพ่อแม่พี่น้องนะครับไม่สะดวกมาชำระกับบัตรส่งความสุขนะครับทางบริษัทนะครับขอสงวนสิทธิ์นะครับให้ทางพนักงานจัดเก็บนะครับเข้าไปให้บริการจัดเก็บถึงที่บ้านพ่อแม่พี่น้องนะครับตรงนี้ก็ขอสงวนสิทธิ์นะครับ ชำระกับทางพนักงานจัดเก็บเข้ามาได้เลยหากมีข้อสงสัยนะครับกับการใช้บัตรส่งความสุขนะครับหรือว่าโครงการปุ๊บปั๊บรับโชคนะครับจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า เก้า สอง ห้า แปด แปด นะครับส่งความสุขเคเบิลทีวีนะครับระบบทีวีที่ดีที่สุดยินดีให้บริการครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่กับเจ้าของร้านสมุทรปราการยูไนเต็ดเลสตอรองแล้วนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เชิญแนะนำตัวเองเลยครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ ครับผมสายันแสงวงศ์ครับ ก็เป็น เอ่อเจ้าของร้านนะครับยูเต็ดเลสเตอร์ลอง
อ๋อแต่เขาว่าสมุทรปราการยูไนเต็ดคุ้นๆน่ะคุ้นๆเหมือนเหมือนผมเคยได้ยินที่ไหนเอ่ย
ครับ ยูเต็ดเลสเตอร์ลองก็ก็ จริงๆแล้วคือแตกยอดออกมาในส่วนของสมุทรปราการยูไนเต็ดหรือว่า สโมสรฟุตบอลสมุทรปราการยูไนเต็ดครับ
แล้วตอนนี้คุณสายันทำอะไรเกี่ยวกับสมุทรปราการยูไนเต็ดครับ
ครับนอกจากในส่วนของร้านอาหารยูเต็ดเลสเตอร์ลองนะครับตอนนี้ก็เป็นประธานสโมสรฟุตบอลสมุทรปราการยูไนเต็ดด้วยครับ
ครับ โอ้โหคุณผู้ชมครับประธานสโมสรครับแล้วตอนนี้บอกว่าสมุทรปราการยูไนเต็ดกำลังมาแรงๆเลยครับตอนนี้นะครับแล้วก็อันนี้คือที่แยกสาขามาเรื่องของการทำเป็นร้านอาหารเกิดขึ้น
ครับ ครับ ครับก็เป็น ในแนวของ restaurant ในแนวของศูนย์อาหาร
ครับผม
ในแนวของ วันนี้เราทำฟุตบอลฟุตฟุตบอลเนี่ยมันก็ไว้รองรับในส่วนของฟุตบอลที่เวลาพาครอบครัวมาดูบอล
ครับ
ดูบอลเสร็จแล้วก็ไม่ต้องไปทานข้าวที่ไหนไกลก็แวะที่ยูไนเต็ดเรสตอรองซึ่งอยู่ติดกับสนามอยู่แล้ว
ติดกันเลย
ครับติดกันเลยครับ
เตะบอลเหนื่อยๆมานี่
ครับก็เชิญที่
ที่นี่ได้เลย
อ่าครับยูไนเต็ดเรสตอรอง
อ่าคุณสายันครับอ่าร้านเนี่ย จุคนได้กี่คนครับ
ครับวันนี้ก็ในส่วนของงานเลี้ยงฮะโต๊ะจีนก็ประมาณร้อย ร้อยสามสิบโต๊ะก็ประมาณพันกว่าคน
โอ้โห พันคนเนี่ยครับรับได้โอ้โห
พันกว่าคนครับรับสบายสบายครับ
และต้องบอกว่าท่านผู้ชมครับต้องบอกว่า บรรยากาศด้านหน้านะครับต้องบอกว่าติดกับริมคลองด้วย
ริมคลองครับมีน้ำ ได้ธรรมชาติลมเย็นมากเพราะเพราะว่า
โอ้โห
ยูไนเต็ดเรสตอรองนี่อยู่ห่างจากทะเลประมาณสามร้อยเมตรนะครับสามร้อยเมตรครับทะเลบางปู
สามร้อยเมตร จะบอกว่ากลิ่นไอของทะเลอยู่แถวนี้เอง
นะครับ ครับป่าแสมยังมองเห็นนะนั่งริมคลองมีน้ำมีป่าแสม
โอ้โห
นะครับวันนี้ก็สัมผัสบรรยากาศเป็นธรรมชาติสุดๆนะครับ
โอ้โหนะครับแล้วคุณสายันครับต้องบอกว่าเห็นสภาพของอาหารแต่ละอย่างเนี่ยผมอยากจะรู้ว่ามันชื่ออะไรบ้างรสชาติเป็นยังไงแล้วเอ่อพ่อครัวมาจากไหนนะครับผมขอเป็น คิดว่าอาหารที่ว่าอย่างแรกที่ป๋านำเสนอเนี่ยเป็นอะไรครับ
ครับจริงๆแล้วเนี่ยในในส่วนของเมนูอาหารของร้านเราเนี่ย ในยูไนเต็ดเรสตอรองมีมีมากมายหลายหลายชนิดแต่วันนี้ที่จะนำเสนอก็คือเป็นอาหารที่ ลูกค้ามาทานแล้วรู้สึกว่าติดใจนะรสชาติแล้วสั่งบ่อย
ครับ
ซึ่งออเดอร์ในการสั่งเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับก็จะมีอยู่ประมาณประมาณสิบรายการแต่วันนี้ก็เอา ย่อมๆมาก่อนนะครับวันนี้ก็คือจะมาในส่วนของเมนู
อย่างอย่างจานริมสุดเป็นอะไรเอ่ย
จานเล่มสุดเนี่ยจะเป็นอาหารในช่วงของ ดึกๆครัวจะปิดประมาณสักสี่ทุ่ม
ครับผม
อ่าสี่ทุ่มเนี่ยอย่างเงี้ย ขายดีมาก เพราะเป็นอาหารที่กับแกล้มกับแกล้มเหล้า
เขา ออเดิร์ฟว่างั้น
ออเดิร์ฟเป็นออเดิร์ฟนะครับแล้วก็จะมาก่อนอ่ามาก่อนร้านเปิดก็คือในระหว่างที่รออาหารออกมา
ออเดิร์ฟอ่ะครับ ครับผม
ก็ออเดิร์ฟชุดนี้นะครับก็จะนำมาเสิร์ฟให้กับ
ครับผม
ในส่วนของลูกค้าที่มานั่งรอ
ลูกค้าแล้วครับแล้วเธอปลาเป็นอะไรเอ่ยครับ
ถัดมาก็มีอีกส่วนหนึ่งตัวนี้ก็จะเป็นแขกต่างชาตินะครับแต่ก็ จะชอบก็เป็นอ้อส่วนแห้ง อ้อส่วนแห้งนี่เราทำจากหอยสดๆนะครับ
โอ้
คุณภาพที่ดีและกินทานอร่อยนุ่มกรอบนะครับอันนี้ก็จะมานะถัดมาอีกนิดนึงก็จะเป็น
ครับผม
ปลากระพงนึ่งมะนาว
โอ้โห
ปลากระพงมะนาวก็เป็นปลากระพงสดนะครับที่สั่งตรงมาเลยนะฮะ
ตัวสดมาเลย
ยังดิ้นดิ้นกรุบๆกันเลยนะฮะลองชิมดูเนื้อจะหวานอ้าวโหลองลองชิมนะตัวนี้
ป๋าขอชิมได้ไหม คุณผู้ชมครับ
ถือว่าเป็นเมนูที่
ขออนุญาตนิดนึงครับเพราะว่าปลาเนี่ยเขาบอกว่าจังหวัดสมุทรปราการถือว่าติดทะเลแล้วเป็นปลาที่สดจริงๆครับ
ครับ ครับสดจริงๆฮะคือเราจะต้องเลือกปลาที่ สดสดมาทำนะครับ อ่า
ขออนุญาตนะ
อ่านะครับเราชิมนะฮะ ครับ
อืม
ครับ
เนื้อนุ่มเลยป๋า
ครับครับ
นี่ปลาปลากระพง
ปลากระพงครับปลากระพงสดๆนะครับ
โอ้โหถือว่ารสชาติคุณผู้ชมครับ
ครับ
อร่อยจริงครับผมบอกครับและรายการต่อไปคือ
ครับผม ต่อมาเราก็ยังอยู่ในเวรของทะเลก็ตัดมาก็จะเป็นในส่วนของกุ้งอ่านะเป็นกุ้งนะต้มยำกุ้งนะฮะรสเด็ดนะฮะต้มยำกุ้ง
ทะเล ต้มยำกุ้ง
อ่าต้มยำกุ้งยอดมะพร้าวอ่อนหรือเปล่าอ่าต้มยำกุ้งครับนะครับในกุ้งตัวโตๆนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นเมนูที่ได้รับความนิยมอย่างมากนะครับในในร้านที่เราสั่งกัน
โอ้โห ครับผม อ๋อ แล้วฝั่งนี้ผมเห็นกุ้งชุบแป้งทอดอยู่ครับ
อ่านี่ก็เป็นสลัดสลัดกุ้งทอดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเด็กๆนะ เด็กๆที่มากับผู้ปกครอง
มาครอบครัว
อ่าอ่าครอบครัว ก็จะชอบกินสลัดไม่อ้วนนะ
อ๋อไม่อ้วนโอ้โหดีเลยครับ
อ่าไม่อ้วนก็คือจะ เมนูนี้ก็ กุ้งก็เป็นกุ้งสดๆเหมือนกัน
ดีครับ กุ้งสดเหมือนกัน
อ่ามานี่ดิ้นก็ปั๊บๆมาเลยฮะ
แม่อยากชิมซะแล้วเลย
อ่าลองลองลองชิมได้
แม่โทษนะครับ
ชาติก็คงจะ
ชิมอย่างเดียวครับชิมอย่างเดียวครับรายการเราชิมอย่างเดียวครับ
อ่า ครับ
โทษนะครับโทษนะครับป๋าครับ
ครับ
แม่ อือหือ อืมป๋า
ครับ
เนื้อกุ้งเยอะกว่าแป้งอีก
ครับ
โอ้โหใช้ได้เลยครับ
เรา เน้นคุณภาพของกุ้งที่ตัวโตๆได้คัดสรรมาเป็นกรณีพิเศษนะครับ
แล้วอย่างต่อไป
ครับต่อมาก็ยังวนเวียนอยู่นะ ก็มาขยับมานิดนึงก็จะเป็นตรงนี้ก็คือเมนูยอดนิยมนะครับ ของคนที่มาทานยูเต็ดและตลองปลาช่อนเนี่ยตัวโตๆสดๆนะครับ เป็นปลาช่อนแป๊ะซะนะครับ
โอ้แปะซะครับผม
แกงส้มปลาช่อนแป๊ะซะที่เป็นถือว่าอันดับหนึ่งเลยฮะวันนี้ยอดยอด
รสชาติผมขอเป็นน้ำแกงหน่อยละกันนะครับ
อ่า ครับลองน้ำแกงนะฮะ บ้านๆเลยนะครับ
หืม โอ้โหคุณผู้ชม
ครับ
ผมว่ารสชาตินี่ได้มาเข้มข้นมากครับโอ้โหนี่กลิ่นเครื่องนี่ออกเลยนะครับท่านผู้ชมครับแล้วต่อไปเอ่ย
ครับ ถัดมาถัดมาก็เป็นก็คือกรอบกรอบทอดๆนะฮะ
นี่คือ
ก็คือไก่ทอดเกลือ
ไก่ทอดเกลือ
ไก่ทอดเกลือไก่บ้านทอดเกลือครับเป็นไก่บ้านทอดเกลือ
ขอสักชิ้นนะคุณผู้ชมครับ
ครับลองชิมก็จะมีมันติดมั่งอะไรฮะเนี่ยมีมันด้วย เป็นเมนูที่ใช้ทานกับข้าวก็ได้เป็นกับแกล้มก็ได้นะครับนะครับเนื้อก็
อืม
อ่ากรอบนอกนุ่มในนะฮะ
ปลาครับ
ครับ
ต้องบอกเลยว่าไก่ไม่เหนียวนี่ก็ว่ากินแบบหมกกรอบๆเลยนะได้เลยครับขอบคุณมากครับ
ครับ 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 ครับ
แต่ตอนนี้ผมติดว่าอาหารสองอย่างเนี่ย
ครับ
ผมไม่เคยเห็นครับ
ครับทีนี้ตอนนี้ก็จะมาในส่วนอีกอีกฝั่งก็คือว่า ว่าเราเนี่ยเอ่อเขาเรียกว่าปลากระพงสองฝั่ง หรือปลากระพงสองฝั่งนะก็คือจะมีในฝั่งของด้านสวน นะแล้วก็ด้านในส่วนของ การ ทอดราดพริกหรือว่าฉู่ฉี่นะครับจะดูรสชาติว่าจะ คือสั่งรายการเดียวกันแต่ในสองรายการในในจานเดียวกันในจานเดียวนะฮะ
โอ้ คุณสายันครับนิดนึงว่าอาหารเนี่ยเมนูเนี่ยป๋าเป็นคนคิดเองป่ะครับ
ครับ ครับก็ช่วยกันคิดนะครับว่าทำไงให้มันน่าทานอ่าไม่ ไม่เบื่อไม่จำเจอะไรเงี้ยก็ทำกันไป
ไม่จำเจไม่อะไรต่างเกิดขึ้นนะแสดงว่า สั่งอาหารจานนึงเนี่ยมีถึงสองรสชาติเกิดขึ้น
ครับสองรสชาติเกิดขึ้น
โอ้ฝั่งนี้เป็นของเรื่องของ
ของยำอ่ายำก็คือเนื้อปลาเนื้อปลานี่ก็ปลาประเภทราดพริกหรือว่า
ยำฝั่งนี้คือ ไม่ได้แล้วครับคุณผู้ชมครับไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วครับผมนี่ตำแหน่งชิมอย่างเดียวเลยครับ
ชูชีนะครับปลาชูชี ครับ
ชิมอย่างเดียว
ครับ
นะครับขอนิดนึงแล้วกันนะครับ อือหือ
ครับ
กรอบกรึบกรึบกรึบ
ครับ
อืมอร่อย
ครับ
แถมข้าวหน่อยนะ
ครับครับ
อือหือ โอเคผ่านไปครับ
ครับผม
และการสุดท้ายนี่อะไรเอ่ยครับ
รายการสุดท้ายที่นำเสนอวันนี้ก็เป็นประเภทอาหารป่านะครับวันนี้ก็คือ กบนะครับ ผัดฉ่ากบทอดกรอบผัดฉ่านะฮะกบก็คือกบสดๆนะฮะยังเต้นได้อยู่เลย
อ๋อ คุณผู้ชมครับ
เอามาทอดทอดก่อนแล้วเพื่อให้ให้เนื้อมันสุกหอมดูในกลิ่นนะยังยังยังมีกลิ่นกลิ่นอายของ เครื่องเทศนะกลิ่นหอม อืมนะ
อือหือ
กลิ่นนี้โชยมาแล้ว
เอ่อคุณผู้ชมครับต้องบอกว่า
ครับ
ผมเนี่ย
ครับ
เกิดมานานแล้ว
ครับ
ไม่เคยกินกบกลัวกินเข้าไปแล้วกลัวจะแอบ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 
ครับ อ่าครับ
วันนี้ครับ มาร้านทั้งทีแล้วนะครับสมุทรปราการยูไนเต็ดเรสตอรอง ไม่ลองไม่รู้
ครับ ครับ
ผู้ชมครับ กบครับกบ กบอบอบ
กบสดสด <laughs> กรอบนะกรอบกรอบกรอบเนื้อกบนี่
อืม
นะฮะ รสชาติเหมือน หมูไก่ว่า
โอ้ยผู้ชม
จะแตกกันเลย
ผมว่าตอนนี้ผมจะต้องกินกบแล้วครับ
อ่า
รสชาติผมว่าเครื่องนี่ถึงจริงครับป๋าครับถือว่าให้ได้เลยครับ
ครับ นะครับ
ก็ถึงเวลารายการเมนูทั้งหมดนี่สมุทรปราการยูไนเต็ดเนี่ย นิดนึงป๋าครับ แพงไหม
โอ้โห ไม่แพงอย่างที่คิด
โอ้โห
วันนี้เรา ลูกค้าที่ที่เข้ามานะครับเนื่องจากว่า ของเรานี่เป็นรายการอาหารที่ กันเองกันเองนะครับเอา กำไรนิดๆแต่อยู่กันได้นานๆนะฮะมาครั้งนี้ก็ต้องมาอีกครั้ง
นิดนิด ได้ครับ โอ้ต้องมาแน่นอนนะครับคนและที่สำคัญครับ
นะครับ ครับ
ร้านของทางเนี้ยเปิดกี่โมงครับ
ครับวันนี้ก็ช่วงเช้าเนี่ยก็เริ่มเปิดตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา
ถึง
นะฮะถึงเที่ยงคืนนะ
เที่ยงคืนครับ
ยี่สิบสี่นาฬิกา
แล้วมีดนตรีฟังไหมครับ
นะครับ ครับก็ช่วงเย็นนะครับก็จะเป็นในส่วนของถ้าเป็นช่วงกลางวันก็จะเป็นอาหารกลางวันมื้อกลางวันแล้วก็ช่วงเย็นห้าโมงเย็นก็เป็นอาหารเย็นเนี่ยพอได้อาหารเย็น
ครับ
ฟังเพลงเบาๆก่อนนะครับก็ในส่วนมาสักทุ่มสองทุ่มเราก็จะมีดนตรีคลอเริ่มจาก folk song
ครับผม
เริ่มจาก folk song เสร็จก็มาหนักๆนะครับได้ทีละคลอเสร็จก็มีวงเล่นให้ฟัง
ได้ครับ โอ
นะครับมีทุกค่ำคืนครับดนตรีสดนะครับมีทุกค่ำคืน
โอเคครับ ทุกคำ บอกว่าที่นี่มาแล้วคุ้มบรรยากาศดีๆนะครับแล้วก็เรียนเชิญนะครับครอบครัวทุกครอบครัวนะครับบรรยากาศดีๆนะครับ
ครับ ครับ
คุณสายันครับถามนิดนึงครับถ้าเผื่อมาจากที่อื่นเนี่ยยังไงได้บ้างครับมีส่วนลดบ้างไหม
ครับวันนี้ เนื่องจากว่าเรามีในส่วนของก็ต้อง ขอบคุณในส่วนของ ส่งความสุข
ส่งความสุขออนทัวร์ครับ
ออนทัวร์ ส่งความสุขออนทัวร์ แฟนคลับนะครับหรือว่าที่ชมในส่วนของส่งความสุขออนทัวร์มาถึงร้าน
ครับ
บอกชื่อ
ส่งความสุขออนทัวร์
ออนทัวร์ ดีเจคนจัดด้วยนะครับว่าชื่ออะไร
ครับผม
ลดให้ทันที สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โหขอบคุณล่วงหน้าเลยครับขอบคุณล่วงหน้าเลยครับ
นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์
คุณผู้ชมครับแน่ๆเลยครับ
นะฮะ
สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ครับผมก็ต้องบอกว่าเรื่องของวันนี้เนี่ยอาหารต้องขอบคุณนะครับคุณสายันแสงวนนะครับอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ ครับ
ตรงนี้วันนี้เวลาหมดหมดเวลาแล้วครับท่านผู้ชมครับแล้วโอกาสหน้าเราจะไปที่ไหนกันอีกนะครับ โปรดติดตามชมครับวันนี้ร่ำลาไปก่อนอาหารเรือเยอะครับสวัสดีคร
คัรับ
บ กัจจัง
ครับ
ตอนนี้บ้านเมืองเราร้อนมากๆเลยเนอะ
ใช่แล้วครับ
แต่ก็ยังต้องออกกำลังกายกันบ่อยๆครับผม
อ๋อต้องออกกำลังกาย พูดถึงเรื่องออกกำลังกายครับคุณปองขวัญครับ
ว่าไงครับคุณกัจจัง
เคยเล่นฟุตบอลไหมครับ
เคยครับ
กฎกติกานี่รู้หมด
รู้หมด
อย่างลูกออกหลัง
เรียกว่า corner
หรืออย่างลูกออกข้าง
เรียกว่าทุ่ม
ก่อนทุ่ม
หกโมงเย็นเสียไอ้บ้า ไม่รู้เรื่องเลย